ตกตกปลา เอ้า เฮ้ ปลาร่วงไปในกระทะ อย่าบอกนะว่า เรียบร้อยกูเผาปลา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ผม BROCCOLI Gamer วันนี้เราอยู่ในเกม Six Cats Under หรือคุณยายรักแมวนะฮะ เป็นเรื่องราวของคุณยายนะฮะ ที่เธอได้ดูแลแมวของเธอเป็นอย่างดี แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็ต้องเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุ แล้วน้องแมวนั้นจะอยู่อย่างไร เธอจึงเป็นวิญญาณที่ไม่ยอมไปสู่สุคติ เพื่อให้น้องแมวนั้นได้มีชีวิตต่อไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ Let's go อืม โอ้โหได้ยินเสียงอะไรล้ม คุณยายล้มหรือเปล่า อ้าว อู้เป็นวิญญาณออกมา โอ้พระเจ้าช่วย เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อนะว่าการอ่านหนังสือมันจะอันตรายขนาดนี้ <laughs> คุณยาย กลายเป็นวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะฮะ แม่งหนังสือหล่นทับคุณยายนะฮะ ตัวแตกกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ไม่นะ และอย่างนี้ เจ้าลูกแมวที่น่ารักของฉันมันก็ติดอยู่ในห้องนะสิ และเขาจะมีชีวิตอยู่รอดได้ยังไงล่ะ บางทีฉันอาจจะต้องเปิดประตูหน้าห้อง เพื่อที่จะให้น้องแมวพวกนี้เป็นอิสระ อืม แต่ว่าฉันจะทำยังไงล่ะ เพราะว่าฉันเป็นผีไปแล้วอะ ฉันจะทำอะไรกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้บ้าง มาดูสิว่าฉันมีพลังพอที่จะ ช่วยน้องแมวออกจากห้องนี้ได้หรือเปล่า โอเคนะฮะ เอาแล้วก็กลายเป็น <laughs> วิญญาณอยู่ในเมาเลยเรียบร้อยนะฮะ ก็คือ เราเป็นวิญญาณของคุณย่าที่ต้องการให้น้องแมวออกไปข้างนอกนะ เพื่อเป็นอิสระ และนี่คือคุณยายที่ <laughs> โดนหนังสือทับเรียบร้อยนะฮะ แหม การหนังสือก็เป็นอันตรายได้ เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนทุกคนนะฮะ เลิกอ่านหนังสือแล้วมาเล่นเกมกันดีกว่านะฮะ ไม่ใช่ <laughs> เป็นการยุยงให้คนอื่นเลิกอ่านหนังสือแล้วมาเล่นเกมเฉย โอเคนะใช้ ตัวลูกศรในการขยับไปขยับมา โอ้ ห้องกว้างเหมือนกันนะเนี่ย โอเคฮะ เราต้องหาทางเปิดประตู มาดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้าง มาคลิกที่น้องแมวตัวนี้ก่อนเลย โอ้ นี่คือเฟเดริกนะ เขาน่ะชอบนอนมากเลย อืม เฟเดริกชอบนอน อืม แต่เขาเป็น เออ เออ แต่ว่าฉันน่ะเป็นคนเดียวที่จะ ทำให้ให้อาหารพวกนั้นได้นะ อ๋อ คือเราต้องให้อาหารของแมวตัวนี้นะฮะ ไม่งั้น เขาอาจจะอดตายได้ พระเจ้าช่วย แล้วนี่คืออะไร เออ โอ้ รู้สึกว่าฉันทำอะไรกับไอ้ถังนี้ไม่ได้เลย มันไม่ขยับเลยนะฮะ โอเค แล้วน้องแมวตรงนี้ที่นั่งอยู่ตรง <laughs> แอบอยู่ตรงหลังเก้าอี้ แมว โอ้ พระเจ้า นี่มันสปอน เขาค่อนข้างขี้อาย แต่ว่าย่าแมว มันจะทำให้เขานั้นล่าเริง ล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ เขานั้นข่วนจนเออผ้าม่านเป็นรอยเลยนี่ไง ข่วนเบาะจะเป็นรอยนะแม่งเขาเรียกว่าไงนะฮะหญ้าแมวทำให้น้องแมวมีพลัง และตัวนี้ล่ะที่นั่งอยู่ตรงนี้ โอ้ นี่คือบารอนเนส เธอชอบที่จะดูรายการทีวี เธอนั้นชอบเวลาที่ฉันเปิดรายการทำขนมปัง โอ้น้องแมวมีรสนิยมที่ดีนะฮะ <laughs> จะบอกว่าเทสดีนะตอนแรกกลายเป็นแมวที่ชอบดูรายการทำขนมปังนะฮะนี่คืออะไร อ่าเป็นของเล่นแมวนะฮะอุ้ยน่ารัก โอเคนั้นเราเอาอาหารให้ปลาได้ปะ โอ้เหมือนกับว่านี่จะเป็นถุงอาหารปลานะ แต่มันเปิดไม่ได้อ่ะ ฉันต้องหาอะไรที่คมพอที่จะเปิดมันอ้าว แล้วก็ นี่นะ เป็นอันตรายนะ มันน่าสงสารนะถ้าเจ้าปลาเนี่ยอดอาหารอืมโอเคนะเราต้องนี่เปล่าตัดเชือก อ่าถูกด้วยเพราะมันเหมือนเชือกมันกำลังขาดนะฮะแล้วก็อาหารหล่นลงมาแล้วไง กดให้อาหารปลายำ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 อ่าเรียบร้อย เอา แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอโอ้โหแค่ให้อาหารปลาเฉยนะฮะโอเคไป เราไปดูแมวตัวอื่นดีกว่าอันนี้ใช่แมวไหมเนี่ย โอ้ฉันไม่เคยลืมที่จะเก็บมันเลย มันเป็นหนังสือหนักๆที่ฉันเก็บไว้ข้างบนน่ะ ถ้าฉันรู้ว่าพวกมันอันตรายขนาดนี้แล้วก็ ฉันคงไม่เอาไว้ข้างบนนี่หรอก <laughs> อาจจะร่วงทับใส่หัวนะฮะอะไรขนาดนี้ มีรูปภาพด้วย นี่คือรูปภาพของครอบครัวฉัน มันเต็มไปด้วยความทรงจำโอ้คุณยายมีแต่แมวนะฮะ ฉันหวังว่าลูกๆของฉันนั้นจะหาบ้านใหม่ได้ในขณะที่ฉันไม่อยู่โอ้โหคุณยายน่าสงสารนะ โอ้ยแต่อย่างน้อยน้องแมวถ้ารอดไปได้ก็อาจจะมีเจ้าของใหม่ที่เขารักน้องแมวอยู่ก็ได้โอเคมาดูเจ้าน้องแมวส้มตัวนี้บ้างนะฮะ นี่ชื่อว่าพัมกิน เธอเป็นคนที่เอ่อตัวคนเดียวมาตลอดเข้ากับแมวคนอื่นไม่ได้เลยอ่ะ เอ้ย บางที เจ้านี่อาจจะเป็นแม่สาวน้อยที่น่าสงสารก็ได้ อืมเป็นน้องแมวที่เข้ากับตัวอื่นไม่ได้นะฮะแต่คุณยายก็ยังรักน้องอยู่ นี่คือเพนโยและเทอร์ซี่ เขานั้นชอบที่จะนอนด้วยกันนะ เป็นแมวที่รักกันอยู่ติดกันเหมือนเออหนังสติ๊กเลยอ๋อเป็นแมวที่ ชอบนอนด้วยกันนะฮะเป็นคู่ที่น่ารักทีเดียวเชียว และเจ้านี่ล่ะ นี่ชื่อเจ้า เอ่อจีโอฟรีไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะฮะขออภัยด้วย <laughs> เธอนั้นเป็นเอ่อเอ่อเป็นตัวผู้ที่น่ารัก แต่ว่าเธอนั้นค่อนข้างขี้ตกใจ เอ่อไม่ว่าอะไรก็ตาม เธอมันจะทำให้เธอนะตกใจตลอดเลยอ๋อเป็นเจ้าตัวขี้ตกใจนะฮะ เออฉันคิดว่า นี่คือพิสเกอร์เธออยู่ในนั้นเธอชอบกินของจุกจิก อีกตัวหนึ่งอะ เหมือนกับว่าเธอเหมือนกับชื่อว่า เอ็ดการ์ด เธอนั้นชอบจะนอนงีบหลับอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะช่วงสายๆของวันจนถึงตอนเย็นอ๋อเป็นแมวขี้หลับขี้เศร้านะฮะหรือบางทีเธออาจจะนอนยันเย็นจนถึง เอ่อตอนกลางคืนเลยก็ได้ <laughs> เธอเป็นตัวที่ชอบในการนอนมากๆเลยขนาดตอนกลางคืนก็ยังนอน <laughs> เป็นแมวที่นอนตลอดเวลาแล้วเจ้าตัวนี้ล่ะ เธอชื่อว่าสลิฟเอ่อสลิฟเฟสไม่รู้อ่านถูกป่ะนะขออภัยด้วย เขานั้นชอบเข้าไปนอนชิวๆอยู่ในห้องน้ำ แล้วก็มองรู้ว่าฉันจะทำอะไรในขณะที่ฉันอยู่ในห้องน้ำเป็นแมวขี้เสือก ชอบดูคนอยู่ในห้องน้ำนะฮะและตัวนี้อ่ะ นี่ชื่อว่ารูฟัส เธอนั้นน่ารักมาก เธอนั้นชอบนอนอยู่ในที่ที่นุ่มนิ่มอบอุ่นเป็นคนที่นุ่มมากเลยล่ะ นี่ชื่อว่า ดีดีโบลัสไม่รู้อ่านถูกป่ะ <laughs> ชื่อแมวมันอ่านยากมากแล้วคุณยายจำชื่อทุกคนได้นี่ คือโคตรเอ่อความจำดีเลยนะขนาดเป็นคุณยายแล้ว เธอนั้นชอบหาเศษอะไรกินในห้องน้ำตลอดเลย อืมโอเคนั้นเรากดชักโครกได้ปะ กดได้โอเคมาเริ่มภารกิจ เราต้องทำอะไรได้บ้างเนี่ยผมไม่รู้เลย <laughs> นอกจากให้อาหารปลาแล้วทำอะไรได้บ้าง เปิดพัดลม อ่าเปิดพัดลมเดี๋ยวใบไม้ร่วงลงมา เอ้าน้องขวน รีโมทเปิด เอ้ยรีโมทออกมาจากในนี้เอ๋ แสดงว่ารีโมทมันลงมาตรงนี้เหรอเปิดทีวีเอ้ยนี่มันรายการสปอนบ๊อบนี่ว่ะ <laughs> โอ้รายการน่ารักเลยนะฮะแหมน้องแมวดูสปอนบ๊อบต้องเปลี่ยนช่องหรือเปล่า เปลี่ยนเป็นช่องเสือ อ่าช่องนี้นะฮะช่องทำขนมเค้กนี่แมวตัวนี้ดูเลยยิ้มนะฮะ โอเคแล้วทำอะไรได้บ้างกด เปิดไฟ ปิดก่อนดีกว่าเดี๋ยวไฟไหม้นะฮะ โอเคนั้นเปิดพัดลมมาตรงนี้ ให้อาหารร่วงเอ๋อาหารไม่ลงโอ้โหมีงี้ด้วยระบบฟิสิกส์สุดจัดนะฮะ โอเคน่าจะ หาอะไรที่มันกดได้อย่างอื่นฮะเปิดไฟ เอ่อ นี่คือ ถังใส่เอ่อ netting ของฉันนะ มันหนักมากเลยสำหรับฉัน ฉันมั่นใจเลยว่าเอ่อมันจะถ้าถ้าทำเสร็จแล้วก็มันน่าจะเป็นของที่ทำให้น้องแมวนั้นรักได้เลย โอเคนั้นเราต้องเปิดหน้าต่างให้แมลงเข้ามาปะ นี่ไงเข้ามาจริงด้วยแล้วก็เปิดไฟ ให้แมลงเกาะ แล้วก็ปิดไฟ เพื่ออะไร <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ถ้าแมวตัวนี้ขี้ตกใจนะฮะน้องดำตัวนี้ถ้าเรากด เนี่ยนาฬิกากุ๊กกู เหมียวเอาตื่น เอานึกว่าตกใจ ก็แค่ตื่นขึ้นเอ้าแล้วโดนเจ้าส้มรังแกโถ่เอ้ย น้อง เปิดประตูห้องน้ำได้ปะ ฉันเป็นผีนะฉันไม่มีพลังมากพอเอาแล้วทำไงอะ เอ๋เราจะเปิดประตูยังไง อืม นี่เป็นสบู่อาบน้ำของเจ้าแมวไม่ทำให้ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ เหมือนกับกลิ่นของลูกอมลูกกวาด แมวน่าจะชอบมัน โอเคนั้นเราต้องหาทางเปิดประตูแล้วเปิดไงอ่ะ อืม ต้องกดอันนี้อีกทีหนึ่งเปล่า ให้น้องตกใจไม่ได้แฮะ อืม หรือว่าเปิดห้องน้ำอ่าแมวเปิดเองได้แสดงว่าแมวสนใจนะ กดอีกทีหนึ่ง ไม่ได้แล้ว ถ้าเรากดที่นี่อ่ะ อ๋อแมวก็จะไปข่วน <laughs> ไปข่วนเฉย อ่าแล้วเรากดห้องน้ำอีกครั้งนึงอ่ะอ๋อแมวก็ตกใจวิ่งเอ้าแต่โดนข่วน เอ้ามันสนใจแมลงแล้วเอ้า เน็กติ้งหล่นแล้วแมลงไปข้างบน เอ้าแล้วแมลงมันไม่มาเกาะแล้วอะเอาทำไงวะเนี่ย ชิบหายแล้ว งั้นเรากระดิกตรงนี้อะ ให้แมวสนใจอ่ามันสนใจจริงด้วย แล้วไงต่อ เราจะให้น้องไปเปิดประตูยังไงอะเปิดไฟ อ๋อนี่นี่นี่กดตรงนี้ เอ้าไม่สนใจเอ้าน้องสนใจนี่นะเอานึกว่าไม่สนใจแล้วกดอีกทีหนึ่งอะ ไม่ได้แล้ว อืมงั้นเราต้องเปิดไฟปะน้องจะตกใจ ไม่ได้ ถ้าเราเปิดพัดลม เปิดปิดพัดลม ไม่ได้ แล้วถ้าเราปิดทีวีอะ แวว อืมปิดทีวีก่อน ต้องทำยังไงให้น้องมาตรงประตูได้ปะเนี่ย อืม นี่เปล่าอาหารแมว กึ๋มกึ๋มกึ๋มแมวสนใจไหม ไม่สนเปิดซิงค์น้ำ ก็ไม่สน ผ้าผ้าขยับอ้าว <laughs> แล้วผ้าร่วงลงไปเลยอ้าวเอานี่ไงน้องแมวลงมาแล้ว แล้วไงต่อ ปิ๊ดปิ๊ด อ่าแล้วน้องแมวขึ้นไปเอ้าหล่นน้ำเอ้า เราวิ่งกลับมาที่เดิมเอ้า reset เหรอเอาชิบหาย <laughs> โดน reset ว่ะเอาแย่แล้วเอาไงดีวะเนี่ย เปิดตู้แชมพู ฉันเป็นผี <laughs> ไม่สามารถเปิด mirror ได้แม้แม้แต่กระทั่งดูหน้าตัวเองก็ยังดูไม่ได้ แสดงว่าต้องให้น้องแมวมาตรงนี้ใหม่นะเหมือน reset เกม นี่ตกใจไปอ้าวน้องส้มข่วน แล้วไงต่อเปิดทีวี ตรงนี้ปะเปิดช่องเสือ แล้วก็ กระดิกตรงนี้ อ้าวน้องก็ อ้าว แล้วกลับมาที่เดิมเลย อ้าวชิบหายแล้ว ทำไงอะ เอ้ากลายเป็นเสือหรือว่าต้องเปิดปิดประตูเปิดปิดใหม่ ไม่ได้ ต้องเป็นเค้ก อ่าน่าจะต้องเป็นเค้กใหม่นะฮะแล้วก็ กระดิกให้น้องมานี่ อ่า แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสือปะ ลองปิด เปลี่ยนเป็นเสือดู ไม่รู้นะว่าตอนที่น้องลงมาจากตรงนี้แล้ววิ่งกลับไปที่เดิมอะ น้องจะ เอ่อ มีปฏิกิริยายังไงนะฮะไม่แน่ถ้าลงมาแล้วเจอเจ้าแมวตัวนี้ดัก แล้วก็อาจจะวิ่งไปที่ประตูเลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> แล้วลองดู อ่ะปิดปิด แล้วน้องก็ขึ้นมาตกน้ำตกใจกลัวเสียงเสือ วิ่งไปหาปลา อ่าอย่าบอกนะว่า กูต้องให้อาหารปลา และแมวก็ ตกตกตกปลาเอ้า เฮ้ ปลาร่วงไปในกระทะอย่าบอกนะว่า เรียบร้อยกูเผาปลา <laughs> ขอโทษนะเจ้าโกดี้และไหนบอกว่าคุณป้าสงสารปลาไงสงสารว่าปลาจะไม่มีอะไรกิน <laughs> ปลามาทอดอย่างนี้ หมายความว่ายังไงคุณป้านี่มันเป็นเกมน่ารักจริงปะเนี่ย แล้วไงต่อ ปิดถัง เปิดกระทะ เปิดน้ำ เอ๋ต้องทำไงเปิดพัดลม นี่ไงเปิดพัดลม ทำไงต่อให้แมวตัวนี้ได้กลิ่นฉันชอบกินอาหารเอ้า วิวอ้าวประตูเปิดแล้ว <laughs> อย่างนี้เหรอเย้พวกเราหนีแล้วปลอดภัยแล้วพวกเราไปอิสระปลดปล่อยน้องแมว อ๋อแล้วก็จบอย่างนี้เลยนะฮะน้องแมวรอดแต่คุณยายกู ตายหาคาที่มือยังออกมาจากนอกห้องอยู่เลยแต่อย่างน้อยน้องแมวก็อิสระแล้วก็รอดปลอดภัยนะแต่คุณยาย คุณยายเป็นตัวแตกอยู่ข้างในเรียบร้อยไม่นะแล้วจะมีคนมาเจอไหมเนี่ย แล้วเจ้าแมวพวกนั้นวิ่งหนีไปไหนแล้วจะมีคนรับไปเลี้ยงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่สงสารไอ้ปลาไอ้ปลามันโดนทอด กลายเป็นปลาทองทอดของจริงนะฮะโอ้โหเรียบร้อยเลยโอเคนี่ก็จบไปแล้วสำหรับเกม Six Cat Under แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นคำเดียวกับ Six Feet Under ซึ่งเป็นความหมายของคนต่างประเทศนะฮะที่แปลว่า ฝังศพให้ลึกลงไปหกเมตรนะฮะเพราะว่าเวลาฝังศพเนี่ยต้องฝังให้เอ่อลึกไปหกเมตรนะเพื่อที่จะศพจะได้ไม่ขึ้นมาหรือเป็นความเชื่ออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ปกติถ้าฝังศพต้องฝังศพให้ลึกลงไปหกเมตรน่าจะล้อเป็นชื่อเกมเกมนี้นะฮะโอเคนะก็จบไปแล้วสำหรับเกมน้องแมววิ่งหนีเอาตัวรอดและคุณย่าก็ตัวแตกพร้อมกับเจ้าปลาที่โดนทอดนะ <laughs> โอเคนะสำหรับ BROCCOLI GAMmer ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ